ให้ลงทุนอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ นายภูดิตเนี่ยเป็นคนที่เปิดบริษัทนะครับบริษัทพักแอนเพย์ เป็นบริษัทคล้ายๆกับ ร่วมลงทุนนะครับแล้วก็จ่ายเงินปันผลให้ กับสมาชิกนะครับ โดยใช้ จุดขายที่ตัวเองได้รับรางวัลจากหน่วยงานทางราชการต่างๆหลายหลายหน่วยงานมีรางวัลหลายหลายรางวัลมายืนยันแล้วก็ สร้างภาพว่าเป็นคนที่ ใจบุญสุนทานเข้าวัดเป็นประจำมีชุดขาวสำหรับคนที่จะทำธุรกิจตรงนี้ต้องมีภาพเคยทำความดีเคยประกอบคุณงามความดีมาก่อนหรือทำบุญมาก่อนถึงจะสามารถ เอามาสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ
ธุรกิจที่ว่านี่เป็นธุรกิจประเภทไหนอะคะ
แล้วก็ เป็นธุรกิจการระดมทุนเปิดคอร์สสัมมนา ก็บอกว่าเปิดคอร์สสัมมนาแล้วก็จะจ่ายเงินปันผลให้กับสมาชิกนะครับ
อัตราปันผลเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ วันละ 1%
แล้วค่าคอร์สค่าอะไรนี่คือเขาให้ลงทุนยังไงอะคะ
สัปดาห์ประมาณ 7% ก็มีการลงทุนตั้งแต่แพ็ค เล็กๆแพ็กเกจเล็กๆ 4,500 4,500 9,000 18,000 36,000แล้วก็สูงสุดคือ
สูงสุดเท่าไหร่คะ
180,000 แต่ว่าใครจะลงกี่แพ็กเกจก็ได้นะครับมีแพ็กเกจอยู่ประมาณนี้เราก็จะจ่ายปันผลคืนให้ประมาณ สัปดาห์ละ 1-7% ครับ แล้วก็มีการประชุมมีการจัดประชุมตาม โรงแรมใหญ่ๆซึ่งสมาชิกก็มองว่าเป็นธุรกิจที่ น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็มีทุนจดทะเบียน300 ล้านบาท นะมันก็ทำให้คน สมาชิกเนี่ยเชื่อว่า เงินที่เราได้มาเป็นเงินจากการปันผลในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ8 9 ถึง 10 บริษัทที่เขาเปิดอยู่ทั้งเต็นท์รถทั้งคลินิก เสริมความงามมีโรงพยาบาลทางเลือกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็บอกสมาชิกด้วยว่าเมื่อทำแล้วก็จะมีหุ้น มีใบหุ้น บุริมสิทธิ์ให้ด้วย ทำให้เราหลงเชื่อกันว่า จะสามารถจ่ายปันผลให้ได้ซึ่งจริงๆแล้วในที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาก็จ่ายมาได้ประมาณเกือบปีนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงแต่แรกรอดูเขามาประมาณเกือบปีถึงได้ลงพอลงมาก็โดนเลยครับ
ถูกหลอก โดนหลอกเลย
ซึ่ง เราก็ มีการบ่ายเบี่ยงมาตลอดมีการ ยืดเวลา ขอผัดผ่อนการจ่ายลดการจ่ายอะไรต่างๆมาประมาณหลายเดือนอยู่จนสุดท้ายสมาชิกก็เห็นว่า คงจะไม่ได้แล้วเราเป็นการฉ้อโกงแล้วแบบนี้เพราะว่าปฏิเสธมาหลายเดือนจนในที่สุดก็หาตัวไม่ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ แจ้งความกันประมาณ3 เดือนแล้วนะประมาณต้นเดือนพฤษภาเราก็แจ้งความไว้แล้วนายภูดิตก็ออกนอกประเทศไปเลยหายไปเลย หาตัวไม่เจอ เป็นว่าเมื่อวานนี้เขากลับมาแล้วก็ถูกจับตัวส่งมาที่สน.ห้วยขวาง สมาชิกก็ ดีใจนะครับระดับหนึ่งที่ได้ตัวมาแต่ว่า เราคงต้อง ติดตามกันอีก ระยะหนึ่งว่าเมื่อได้ตัวมาแล้วเนี่ยทางกฎหมายจะดำเนินการอะไรกับเขาได้บ้างนะครับและสามารถที่จะเอาเงินมาคืนสมาชิกได้หรือไม่เพราะว่าค่าเสียหายค่อนข้างจะ
หลายหมื่นล้าน
ประมาณที่ดูตามหลักฐานการผ่านบัญชีดีไซน์บอกว่าประมาณ 5,000 กว่าล้านที่ผ่าน แล้วสมาชิกผู้เสียหายก็น่าจะประมาณ หลายสิบหมื่นคนนะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับคนที่แจ้งในส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ได้แจ้งก็มีที่มองเห็นได้แค่ที่มาได้ส่วนที่มาไม่ได้ที่ไม่ได้มาเนี่ยเยอะกว่านี้อีกครับ
แล้วที่มาวันนี้มาทำอะไรกันครับผมที่ศาล
ก็วันนี้มาเพื่อที่จะมาคัดค้านการประกันตัวของนายภูดิตเนี่ยครับเพราะว่า มั่นใจว่าผู้ต้องหาถูกจับต้องประกันตัวแน่นอนแต่ว่า เราคิดว่าถ้าให้เขาประกันตัวไปกับค่าเสียหาย